เร่งเสริมแนวคันกั้นน้ำหลังพนังถูกกัดเซาะน้ำทะลักท่วมถนนสายชัยนาทมโนรมส่วนเขื่อนอุบลรัตน์ทยอยปล่อยน้ำเนื่องจากฝนตกหนักเตือนประชาชนท้ายเขื่อนระวังน้ำท่วมฉับพลัน ไทยเตรียมพัฒนาความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศมุสลิมเน้นแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้านนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเยือนมาเลเซีย 3 ตุลาคมนี้ รัฐมนตรีกลาโหมเรียกประชุมคณะกรรมการปรับย้ายทหารชั้นนายพลอีกรอบหลังตำแหน่งประธานที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐบาล ชมบรรยากาศก่อนพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสครั้งประวัติศาสตร์ในรายงานพิเศษภูฏานดินแดนแห่งความรักและความสุข
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายน 2554 นะคะ วันนี้ในช่วงข่าวต่างประเทศมีสกู๊ปที่น่าสนใจนะคะ เนื่องมาจากว่ากษัตริย์จิกมี่นะคะแห่งภูฏานนะคะก็กำลังจะมีพิธีราชาภิเษกสมรสแห่งราชวงศ์ภูฏานในวันที่
ครับ
13 ตุลาคมนี้ ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวไทยของเรานะคะก็ไปเก็บภาพของความสวยงาม ซึ่งที่ภูฏานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งความสุขนะคะแล้วก็เป็นดินแดนที่มีเสน่ห์และก็มีความสวยงามของเมืองนี้มากๆเลย
ครับ
วันนี้เราก็จะเริ่มเป็นตอนแรกนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามสกู๊ปนี้ได้ ตั้งแต่วันนี้ไปนะคะในช่วงข่าวภาคเที่ยงข่าวภาคค่ำแล้วก็ในรายการบอกข่าวเล่าเรื่องทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าค่ะ
ครับซึ่งที่วันนี้ก็จะนำเสนอเป็นตอนแรกนะครับในชื่อว่าความรักและความสุขณดินแดนแห่งภูฏานนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างนะครับเพราะว่ายังมีหลายเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อหลายเรื่องที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งขณะนี้ในหลายจังหวัดในหลายอำเภอก็มีผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนกันไปตามๆกันนะครับเราจะไปเริ่มต้นติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรีกันก่อนครับซึ่งขณะนี้3อำเภอกำลังวิกฤตหนักเนื่องจากว่าประตูระบายน้ำที่จังหวัดสิงห์บุรีพังลงนะครับขณะที่รัฐบาลก็มีความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาระยะยาวติดตามจากคุณบุษยาอุ้ยเจริญผู้สื่อข่าวของเรารายงานจากที่นั่นครับ
ค่ะ
ค่ะคุณวิภูและคุณอรการคะจุดที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่น้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3จุดค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีน้ำเพิ่มเข้ามาอีกค่ะเพราะว่าน้ำจากเจ้าพระยานั้นทะลักเข้ามาจากกรณีที่ประตูน้ำนะคะบางโฉมศรีนั้นได้พังลงมาค่ะทำให้ปริมาณน้ำนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะขณะเดียวกันนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็พยายามที่จะมาดูค่ะเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาในระยะยาวแล้วก็เตรียมที่จะทำโครงการแก้มลิงค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะไปตรวจพื้นที่มาเพิ่งกลับมาปรากฏว่าเมื่อสักครู่อาจจะเห็นข้างหลังของดิฉันเนี่ยชุลมุนชุลเกนะคะเนื่องจากว่ามี เรือของสื่อมวลชนนั้นได้ล่มค่ะที่ตามคณะไปนะคะเดี๋ยวสักครู่มาติดตามรายละเอียดกันค่ะก่อนอื่นไปดูบรรยากาศตอนเริ่มไปลงพื้นที่นะคะโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยปลัดอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำและนายฉัตรชัยพรหมเลิศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสภาพน้ำท่วมจุดตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะเป็นการลงเรือนะคะซึ่งจุดนี้เป็นหนึ่งในจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากค่ะร่วมกับพื้นที่อำเภอท่าวุ้งทั้งนี้นายปรีชาระบุว่ามาดูพื้นที่เนื่องจากว่าจังหวัดลพบุรีนั้นได้เสนอโครงการแก้มลิง 27 โครงการค่ะใช้งบประมาณ 300 ล้านบาทนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะคะทราบว่ามี 2 จุดค่ะที่สามารถเจรจากับประชาชนในพื้นที่ได้แล้วนะคะคือที่ทุ่งท่าวุ้งนะคะพื้นที่ 40,151 ไร่ค่ะเก็บน้ำได้ 116 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะแล้วก็ทุ่งฝั่งซ้ายค่ะคลองชัยนาทป่าสัก 61,820 ไร่ค่ะเก็บน้ำได้ 69 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งก็จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากใน 2 จุดดังกล่าวได้ค่ะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะบอกว่าตอนนี้มีอ่างเก็บน้ำอีก 9 แห่งที่คอยรับน้ำเอาไว้อีกทั้งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นมีความแข็งแรงพอที่จะรับน้ำไว้ได้ค่ะดังนั้นจากการวางแผนเตรียมปริมาณน้ำที่ทำไว้เป็นอย่างดีจึงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาค่ะอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากังวลก็คือปริมาณน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทะลักมาจากการที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีได้พังลงส่งผลให้น้ำท่วมใน3อำเภอที่บ้านหมี่ท่าวุ้งแล้วก็เมืองลพบุรีค่ะบางส่วนจากเดิมพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ได้ประกาศว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้นั้นถูกน้ำท่วมขังค่ะทำให้ที่นานั้นเสียหายกว่าแสนไร่และไม่สามารถสกัดกั้นน้ำในส่วนนี้ได้ค่ะทางด้านของสาธารณสุขนายแพทย์สิริชัยลิ้มสกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีบอกว่าพื้นที่ที่ยังต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดคือพื้นที่อำเภอบ้านหมี่และท่าวุ้งค่ะเพราะว่าระดับน้ำสูงขึ้นเป็นระยะระยะนะคะจึงได้ประสานอสม.ในพื้นที่ให้เร่งจัดการกับสภาพขยะเพื่อป้องกันโรคและเร่งช่วยเหลือประชาชนรวมถึงเจรจาให้ประชาชนในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังนั้นให้ช่วยออกมาตามศูนย์อพยพในพื้นที่สูงค่ะและจากการออกหน่วยแพทย์ให้บริการประชาชนนะคะปรากฏว่าส่วนใหญ่นั้นประชาชนป่วยเป็นโรคน้ำกัดเท้าไข้หวัดปวดเมื่อยค่ะซึ่งได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดูแลแล้วค่ะ ค่ะในส่วนของทางด้านสื่อมวลชนที่น้ำล่มนั้นก็ถือว่าปลอดภัยนะคะตอนนี้เดินทางกลับมากันหมดแล้วค่ะเนื่องจากว่าใส่เสื้อชูชีพค่ะและช่วงนี้ค่ะเรามีรายงานจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปติดตามกันนะคะเพราะว่าเป็นชีวิตของชาวหญิงชราค่ะกับคนพิการนะคะมีลูกที่พิการอยู่ค่ะไปติดตามชีวิตกันเลยค่ะ
ยายกิมเล้งแซ่ลีวัย 78 ปี อาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูง ในหมู่ 3 ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงพื้นบ้าน น้ำผุดจากพื้นต่างระดับทุกครั้งที่ก้าวเดิน ก้าวแรกที่ย่างเข้าสู่บ้าน สุนัขบางแก้วเห่ากระโชกรุนแรง ยายบอกว่าสุนัขตัวนี้ดุมาก กัดยายเลือดสาดมาไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง หากปล่อยไปก็คงไปกัดคนอื่น ยายยังมีแมวอีก11 ตัว เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา เพราะลำพังยายต้องอาศัยและดูแลลูกชายพิการเดินไม่ได้มานานกว่า8 ปี แม้นยามนี้ยายน่าจะอยู่ในวัยที่ต้องเป็นผู้ถูกดูแลก็ตาม
กลัวกลัวจังเลย ก็นี่บอกกับลูกชายแล้วนะบอก เดี๋ยวไอ้3 นิ้วนะวัด ถ้าพูดถึงท่วมเนี่ยมึงไปอยู่กับหลวงตาซ้อนที่ศาลาทำบุญเนี่ย ข้าวกลางวันเช้ากลางวันเย็นส่งให้เสร็จ มึงบอกมันไม่ไปนะ
ทุกเช้ายายจะหาอาหารไว้ให้ลูกชาย สุนัขและแมว ช่วงนี้มีภาระเพิ่มขึ้น ที่ต้องพายเรือออกมารับของแจกจากผู้ที่มามอบให้ แต่ก็ไกลจากบ้าน บางวันยายออกมาไม่ได้ เพื่อนบ้านก็ออกมารับให้ เป็นน้ำใจเล็กๆของคนที่ประสบชะตากรรมร่วมกัน ยายกิมเล้งเองยังไม่รู้ว่า หากมวลน้ำก้อนใหญ่ไหลเข้ามาจากเขื่อนเจ้าพระยาใน 1-2 วันนี้ ยายจะทำอย่างไรเพราะภาระที่ยายแบกรับอยู่ก็หนักเกินตัวเสียแล้ว ชุติมาอนันตสวัสดิ์ สำนักข่าวไทย รายงาน
ค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะคณะของสื่อมวลชนนั้นได้เดินทางกลับมาแล้วนะคะจากกรณีอุบัติเหตุเรือล่มค่ะที่ไปกับคณะของรัฐมนตรีปรีชานะคะซึ่งก็ขณะนี้เป็นบรรยากาศที่เห็นกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะสื่อมวลชนของทางโมเดิร์นไนน์นั้นได้จับภาพเอาไว้ได้นะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากบอกว่าเรือนั้นรั่วค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นั้นไม่ทราบมาก่อนนะคะตอนไปก็ไปกันพร้อมคณะเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าทางด้านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านอื่นๆนั้นปลอดภัยแล้วก็สื่อมวลชนเองก็ปลอดภัยนะคะแต่ว่าเปียกเท่านั้นเองค่ะโชคดีค่ะที่ทุกคนนั้นสวมเสื้อชูชีพนะคะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุดซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะดูแลค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบค่ะ ค่ะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะว่าหลังจากรัฐมนตรีมาดูแล้วโครงการแก้มลิง 27 โครงการนั้นจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่อย่างไรค่ะคุณอรการและคุณวิภูคะ
ครับขอบคุณครับคุณบุษยาครับ
ค่ะที่เห็นจากสกู๊ปคุณยายกิมเล้งเมื่อสักครู่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างที่มีความเดือดร้อนนะคะยังมีความเดือดร้อนแบบนี้ในอีกหลายพื้นที่ด้วยกันค่ะและนอกจากที่จังหวัดลพบุรีแล้วนะคะก็ยังมีความเดือดร้อนจากน้ำท่วมกันอยู่ในอีกหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือและก็ภาคกลางค่ะ
ครับ
ขณะนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะพบผู้ประสบภัยป่วยด้วยภาวะเครียดจากน้ำท่วมนาน 2 เดือนเพิ่มขึ้นโดยมี 819 คนมีความเสี่ยงฆ่าตัวตายสูงถึง 119 คนค่ะทีมแพทย์พยาบาลจึงช่วยกันจัดชุดหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการที่บ้านหนองแพงพวยตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำซึ่งขณะนี้น้ำยังเพิ่มสูงขึ้นโดยน้ำในแม่น้ำยมยังสูงจากตลิ่งกว่า 4 เมตรค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำน่านขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะหลังจากที่เขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเพิ่มการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนทำให้ ปริมาณน้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านพื้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเพิ่มสูงจนทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วกว่า 1,100 หลังคาเรือนใน 7 หมู่บ้านของตำบลคลองคูนระดับน้ำสูงกว่า 1 เมตรนอกจากนี้น้ำยังเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรอีกหลายพันไร่รวมไปถึงเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านก็ถูกน้ำท่วมสูงเช่นกันค่ะ ขณะที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะระดับน้ำที่ท่วมทางหลวงหมายเลข33ชนเดินเข้าออกชุมชนได้ค่ะ ที่จังหวัดชัยนาทนะคะปริมาณน้ำที่มากก็ทำให้พนังกั้น เพื่อไม่ให้ท่วมถนนเสียหายน้ำไหลท่วมเส้นทางสายชัยนาทมโนรมยังคงต้องปิดการสัญจรรถที่ไปนครสวรรค์ต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางสายเอเชียแทนค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทองก็ยังคงไม่คลี่คลายในหลายพื้นที่นะคะแม้ว่าระดับน้ำเจ้าพระยาจะเริ่มลดลงแล้วอาทิชุมชนริมฝั่งแม่น้ำน้อยตั้งแต่อำเภอโพธิ์ทองวิเศษชัยชาญและชัยโยเพราะว่ามีน้ำทะลักเข้ามาจากประตูน้ำพระงามและประตูน้ำกระทุมโพรงอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่พังลงโดยน้ำได้เข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็วค่ะสำหรับความเสียหายนั้นจังหวัดอ่างทองได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวม7อำเภอ ส่วนชาวบ้านที่อยู่นอกคันกั้นน้ำรอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยายังเดือดร้อนหนักน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะชุมชนท่าวาสุกรีและชุมชนหัวแหลมระดับน้ำท่วมสูงกว่า2 เมตรนานกว่า2 เดือนแล้วนะคะขณะที่รัฐบาลกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดประสบภัยดูแลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับประชาชนอย่างเต็มที่อย่างเช่นการจัดหาเครื่องจักรซ่อมแซมถนนสถานที่พักอาศัยชั่วคราวถุงยางชีพยารักษาโรคตลอดจนการดูแลด้านสภาพจิตใจเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่เตือนน้ำท่วมนะคะทั้งจากการระบายน้ำในเขื่อนหรือฝนที่อาจจะกลับมาตกหนักได้อีกนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดจันทบุรีรวมไปถึงที่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ
ครับก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปในหลายพื้นที่นะครับเพราะว่าปริมาณฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงในบางพื้นที่เลยทีเดียว
ค่ะ
จากเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้เราไปต่อกันที่เรื่องของการโยกย้ายข้าราชการหรือว่านายทหารกันบ้างนะครับรัฐมนตรีกลาโหมก็ได้เรียกประชุมคณะกรรมการสภากลาโหมเพื่อพิจารณารายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี 2554 ใหม่หลังจากที่รัฐบาลไม่เปิดตำแหน่งประธานที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมให้ครับ พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้นำเหล่าทัพประชุมสภากลาโหมเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับเพื่อพิจารณาบัญชีรายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารระดับชั้นนายพลประจำปี 2554 ใหม่หลังประสบปัญหาไม่ลงตัว